โรงเรียนไตรมิตรวิทยาคม ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 10 ตำบลผึ่งแดด อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร การจัดการศึกษา จัดการศึกษาระดับก่อนชั้นประถมศึกษา และระดับชั้นประถมศึกษา การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานของผู้อำนวยการเอื้อมการจันทพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนไตรมิตรวิทยาคม และรักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนตูม องค์ประกอบที่ 1 มีดังนี้ 1. ด้านการบริหารสถานศึกษาและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน โดยมีผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง และชุมชน เข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไข และจัดทำหลักสูตร การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน ส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยี มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา มีการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎ ระเบียบ ข้อบังคับ ตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี บริหารจัดการสถานศึกษา ด้านงานวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านงานบริหารงานทั่วไป ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อแก้ไขปัญหา จากการบริหารสถานศึกษาดังที่กล่าวมา ส่งผลให้โรงเรียนไตรมิตรวิทยาคม ได้รับรางวัลการแข่งขันศิลปหัตถกรรมครั้งที่ 70 ระดับเขตพื้นที่การศึกษามุกดาหารดังนี้ 1. ได้รับเหรียญทอง 3 รายการ เป็นเหรียญทองชนะเลิศ 1 รายการ 2. เหรียญเงิน 5 รายการ 3. เหรียญทองแดง 1 รายการ รวมทั้งหมด 9 รายการ และเป็นตัวแทนไปแข่งขันระดับชาติ ครั้งที่ 70 ที่จังหวัดร้อยเอ็ด ได้รับเหรียญเงิน การแข่งขันวาดภาพด้วยโปรแกรมเพนท์ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ชั้นป.1 ถึงป.6 โรงเรียนไตรมิตรวิทยาคม และโรงเรียนบ้านโนนตูม ยังได้รับรางวัลดังนี้ 1. โรงเรียนมีผลคะแนน NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2565 มีการพัฒนาร้อยละ 3 ขึ้นไป 2. เป็นโรงเรียนที่ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนเข้ารับการประเมิน NT มากกว่าร้อยละ 80 เพื่อนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน 3. โรงเรียนที่สนับสนุนให้ผู้เรียนเข้ารับการประเมิน RT มากกว่าร้อยละ 80 4. โรงเรียนที่มีผลการประเมิน RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2565 สูงกว่าระดับประเทศและเขตพื้นที่การศึกษา 5. ที่มีการพัฒนาร้อยละ 3 ขึ้นไป โรงเรียนบ้านโนนตูมยังได้รับรางวัลสถานศึกษาที่มีผลคะแนนโอเน็ต ปีการศึกษา 2565 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 บรรลุเป้าหมายเขตพื้นที่การศึกษา สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับเขตพื้นที่การศึกษา และสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ และเด็กหญิงสิริณดาสุพร ได้รับรางวัลชนะเลิศ ต้นแบบนักเรียน การค้นหาต้นแบบผู้ที่มีความเป็นเลิศด้านการศึกษา และสนับสนุนการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการใช้เครื่องมือนวัตกรรมในการพัฒนาสถานศึกษาและพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และเปลี่ยนแปลงพัฒนานวัตกรรมเทคโนโลยี มาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน โดยมีการขับเคลื่อนและพัฒนาสถานศึกษาให้สอดคล้องกับนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร คุณภาพ 5 ด้าน 5Q โมเดล 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สร้างความร่วมมือกับผู้เรียน ครู ผู้ปกครอง ชุมชน เพื่อแก้ไขและพัฒนา เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม จัดระบบการบริหารในสถานศึกษา ประสานความร่วมมือกับชุมชน ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้ผู้เรียน สถานศึกษา ชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ และทักษะในการพัฒนางาน เป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้วิชาชีพ มีการนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ได้เข้ารับการอบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา และได้นำมาถ่ายทอดทำ PLC ร่วมกับคณะครูในโรงเรียน เพื่อให้คณะครูจัดทำ PA ได้ถูกต้องตรงตามตัวชี้วัด และนำความรู้และทักษะที่ได้มาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา องค์ประกอบที่ 2 การมีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษา ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายในการขับเคลื่อนพัฒนาคุณภาพ 5 ด้าน 5Q โมเดล มีผลการพัฒนาอยู่ในเกณฑ์ดีมาก องค์ประกอบที่ 3 การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม โดยยึดมั่นในหลักสถาบันของประเทศ ได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข มีความซื่อสัตย์สุจริต มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน ปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ ดำรงตนเป็นแบบอย่าง ยอมรับความแตกต่างของบุคคล ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ มีวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎ กติกา มารยาท ขนบธรรมเนียมแบบแผนอันดีของสังคม โรงเรียนไตรมิตรวิทยาคม ขอขอบพระคุณ ท่านคณะกรรมการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล ที่มาตรวจประเมินในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณค่ะ